สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Farmmicnl Chanel นะคะ วันนี้ฟาร์มก็จะมาทำ reaction เพลง TASTE ME นะคะของวง LAZ วัน ซึ่งเพิ่งปล่อยซิงเกิลเดบิวต์นะคะ เมื่อประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ว่าตัววงอะค่ะ เขาได้เริ่มเดบิวต์ตั้งแต่เมื่อ หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือนที่ผ่านมาในคลิปสุดท้ายของรายการ Last Icon อี พี จบนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำ reaction เพลง เดบิวต์นะคะ อ่ะ ส่วนสมาชิกนะคะก็จะมีพี่ต้าห์อู๋ ออฟโรด เจเอ่อ เจลเลอร์ ไดมอนด์เป็นต่อ ถ้าเรียงผิดต้องขออภัยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี กันเลยนะคะ อ่ะ ส่วนตัว เอ็ม วี จริงๆฟาร์มดูแล้วนะคะ เพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตัวเพลง TASTE ME นะคะ ได้ลงชิง เอ่อ น่าไม่แน่ใจว่าเป็น Music of the Week หรือ Rookie of the Week นะคะ ในรายการ T-Pop Stage ซึ่งฟาร์มก็เลยคอยปั่นวิว คอยเพิ่มยอดวิวให้กับทาง LAZ วัน นะคะ ส่วน LAZ วัน นะคะ มีชื่อแฟนคลับว่า Laser ใครนะคะที่อยากติดตามผลงานทั้งทั้งทั้งห้าคนนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Instagram ของทั้งห้าคน แล้วก็สามารถติดตามที่ Hashtag บน Twitter คือ LAZ วัน หรือ Laser ได้เลยนะคะ ก็จะมีความเคลื่อนไหวและขึ้นเทรนด์เป็นระยะระยะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย ตอนนี้ก็คือถ่ายแบบปิดพัดลมหมดเลยแล้ววันนี้คืออากาศร้อนที่สุดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จริงๆ เอ็ม วี นี้ดูเกินร้อยรอบ ดูเยอะมาก ดูบ่อย แต่ชอบนะ ชอบเพลงอะ คือจังหวะแบบนี้เราไม่ค่อยเห็น เราไม่ค่อยได้ยิน สำหรับเรานะ เนื้อเพลงก็แบบดี เดี๋ยวเราจะมาเลือก best scene best scene ที่เป็นตัววิดีโอ กับ best scene ท่อนเอ่อ best ท่อนร้องนะคะ best the best ท่อนร้อง อุ้ยออฟโรดดีออฟโรดหล่อมาก หล่อจริง คือตอนนี้เหงื่อแบบสุดปังมาก คือดีมากเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยดี อุ้ยดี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  ก็ไม่มีอะไรจะพูดอะค่ะ ก็มันดีจริงๆ คือมันลงตัวมากเลยนะ คือทั้งห้าคนคือ main vocal อะ
อยากได้ความชัดเจน แค่มองตาเธอฉันเองก็รู้เลย
ดีอะ
แค่ไม่อยากเสียเวลาแล้วเกมพลี
อุ้ยดี
ถ้าเธอคิดจริงฉันเอาจริง I need to be more than friend
เลิศ อุ้ยฉากเจลเลอร์คือดีมาก ชอบฉากอะไรแบบนี้มากเลย จริงๆ เลิศนะ คือถ้าเห็นเหงื่อไม่ต้องตกใจนะคะ
If you ready just come and taste me
อุ้ยเลิศ
Come and taste me สายตาเธอแบบนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างกับที่ฉันนั้นคิดสักนิด
อุ้ยเลิศ
So when you're ready
อุ้ยดี
ถ้าเธอต้องการ Just taste me come on come on ไม่ต้องเกรงใจ Just taste me taste me ให้รู้กันไป
ชอบ อะ ชอบ เอ็ม วี อะ
You and me
อุ้ยชอบฉากนี้
เธอจะรู้ในทันทีว่านี้คือความสุขที่หาไม่ได้จากใคร
เหงื่อคือไหลแบบสุดปังมาก อุ้ย
และที่ฉันรู้ในตอนนี้คือ
ฉากนี้ไปต่อ เลิศมาก
I just want you to be by my
เลิศแบบสับ อุ้ยดี
Just come and taste me
อุ้ยชอบฉากนี้
เพราะเธอเข้ามาสักที Just come and taste me สายตาเธอแบบนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็คิดไม่ต่างกับที่ฉันนั้นคิดสักนิด
อุ้ยดี
So when you're ready
อุ้ยดีดีดี อืม ท่าเต้นก็ดีนะ ลายเต้นคือแข็งแรงกันทุกคนแล้วอะตอนเนี้ย ไดมอนด์หล่อมากค่ะ เจลเลอร์คือดีมากเลยอะคือเรียกสายตามากเลยเมื่อกี้ เนี่ย อุ้ยดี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  อุ้ยเลิศ เอ็ม วี เลิศอยู่นะ สามนาทีสิบสามวิเลิศมากจริงๆ จริง เลิศแบบสุดปัง นะคะ อ่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับตัว เอ็ม วี Taste Me นะคะของ LAZ one ซึ่งชอบมากๆเลย อ่ะ เรามาเลือก Best Scene กันก่อนเลย Best Scene ฉากแรกนะคะ ก็คือฉากของ Diamond เราจะมีสามฉากนะคะ ฉากแรกคือ Diamond เลยที่เปิดร้องอ่ะ คือดีมาก แล้วก็ฉากสองคือ ไม่แน่ใจว่าก่อนหรือหลังฉากที่เป็นของต้าอู่ที่อยู่ในกรงอะค่ะ ที่ที่ซูมไปแล้วต้าอู่ทำมืออย่างเงี้ย คือดีมาก แล้วก็ฉากที่สามนะคะ คือฉากม่านแดงที่อยู่หลังม่าน ก่อนที่ม่านจะเปิดคือดีที่สุด อันนี้ชอบสามฉากนี้มาก ส่วนท่อนร้องชอบท่อนแรกของไดมอนด์ชอบท่อนฮุก แล้วก็ชอบท่อนที่ร้องเพลงร้องคำว่า Taste Me พร้อมกันทั้งห้าคน เลิศค่ะ วงนี้คือ main vocal ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในทุกๆคนอ่ะไม่ได้แค่ vocal อย่างเดียว บางคนก็มีแบบ vocal rap vocal เต้น หรือทั้งมีคนคนหนึ่งอ่ะ ก็อาจจะมีหลากหลายความสามารถ เราเชื่อว่าผลงานชิ้นต่อไปก็จะเปิดความสามารถของพี่ๆทั้งห้าคนน้องๆทั้งเราไม่รู้เราอ่ะจำอายุ ห้าคนนี้ไม่ได้ แต่จำได้ว่าไดมอนด์อ่ะเด็กสุด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนวง บอยแบนด์ไทยวงใหม่ด้วยนะคะ วง LAZ one แล้วก็ใครที่อยากจะเป็นเลเซอร์นะคะ ก็สามารถมา make friend ได้หรือว่ามาติดตามพวกเขากันได้นะคะ ใน hashtag laser หรือ LAZ one นะคะ แล้วก็ส่วนช่องทางการติดตามนะคะ เดี๋ยวฟอยจะทิ้งให้ไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วน คิว อาร์ code ทั้ง ห้า บ้านนะคะ เดี๋ยวฟาร์มจะโพสต์ลงสตอรี่ของฟาร์มและขึ้น และตั้งเป็นไฮไลท์นะคะ แล้วเดี๋ยวฟาร์มจะแปะลิงก์ Instagram ของฟาร์มไว้ ใครอยากเข้าบ้านไหนก็คือไปสแกนได้เลย ใครอยากเข้าห้าบ้านก็ได้ ตอนเนี้ยถ้าในสมาชิก LAZ one ฟาร์มอยู่แค่บ้านของเจลเลอร์ แต่ถ้าใน Last Icon ฟาร์มอยู่หลายบ้านมาก มีประมาณ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสาม บ้านละจาก สามสิบห้า คนนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าเพิ่มเรื่อยๆ เพราะเราอยากสนับสนุนเอ่อศิลปินรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่าทุกคนมีความสามารถจริงๆ ใครที่ได้ดูรายการ Last Icon คือจะรู้เลยว่าทุกคนมีความสามารถจริงๆนะคะอ่ะใครใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปดูตัว เอ็ม วี Original ที่ช่องของแป๊บนึงนะ เรากลัวพูดชื่อที่ลงคลิปผิดนะจ๊ะ คือช่อง LAZ one Official นะคะ ก็คือตอนนี้ณวันที่เราถ่ายณปัจจุบันนะคะ ยอดวิวทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ วิวแล้วนะคะ ปล่อยมาได้ประมาณ เจ็ด วัน คิดว่านะ คือใน iPhone เออเจ็ดวันที่ผ่านมาแล้ว มียอดกดไลค์ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะทุกคน ตอนเนี้ยก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปฟาร์มจบกดออกก่อนได้นะคะ แล้วไปดูตัวคลิปนี้ ให้ทุกคนไปช่วยกันกดไลค์คลิป TASTE ME LAZ1 Official เอ็ม วี ให้ได้ หนึ่งแสนไลค์เลยค่ะ จริงๆ เพราะว่าวงนี้คือดีมาก แล้วก็ทุกคนก็รอติดตามผลงานถัดไปได้เลย ใครที่อยากให้ฟาร์มมา reaction ผลงานของทั้ง ห้า คนนี้ก็คือสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ reaction รายการ Last Icon แต่ว่าเราดูอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้ความเห็นของฟาร์มในแต่ละโชว์ สามารถขอกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวฟาร์มหาวันถ่ายให้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องฟาร์ม แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์เพลง TASTE ME แล้วก็กด subscribe ช่อง LAZ1 Official ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนบ้านเบสของ LAZ1 นะคะ เดี๋ยวฟาร์มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะคะ ถ้าฟาร์มลืมสามารถคอมเมนต์บอกได้ เดี๋ยวเราจะอันนั้นเลย แต่ถ้าใครนะคะที่มีช่องทางการติดต่อทั้ง ห้า คนแบบรวดเร็วทันใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปฟาร์มได้เลย เดี๋ยวฟาร์มปักหมุดให้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนทั้ง ห้า คนด้วยนะคะ ก็คือต้าห์อู๋ ออฟโรด ไดมอนด์ เจลเลอร์เป็นต่อนะคะ แล้วก็อีกทั้ง สามสิบ คนก็สามารถไปกดติดตามได้เลย ใครอยากขายเด็กคนไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น LAZ1 หรือ Last Icon ทั้ง สิบ สามสิบห้า คน คอมเมนต์ใต้คลิปฟาร์มได้เลย โอเคค่ะ วันนี้เราไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ